ผู้บ่าวเนาะผู้บ่าวก็ต้อง
ได้แจกผลไม้ได้เปลี่ยน
มึงละมันขนมันเก็บเนาะไผเก็บซอยมึงแน่
มันเลยเก็บผู้เดียว
เก็บผู้เดียวแล้ว
ก็เข้าใจมึงมันคักมันแน่พะนะบ่เดี๋ยวนี้ มึงจะกูสิด่าหัวให้คักเลย
กระเป๋าเพื่อน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
กระเป๋าไป น้อง
ของผู้ใหญ่กำลังถึงบ้าน
หมอน
โอ้ยจะหน่อยก็โอ้อาว่ะ
น้อง
เฮ้ย นี่หลัก
นี่ยังต่อจากเสือ
อันนี้น้องนะฮะไม่ได้เจอกัน ตั้งแต่ปิดฤดูกาลนะครับ
เป็นเบาหวานบ่
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาจีบ ฉีกไม่มีที่เย็บหัวใจจะให้เธอนะ
จะบ้านผมจะอาบน้ำ เห็นแต่เสือ
นี่แหละ
หมอนตัวนี้บ่
แม่ก็กดดูในรูป
กดไปแล้วเห็นแต่รูปเธอกับรูป ใครก็ไม่รู้
เนี่ย
ตีสอง
แหมกันเลื่อนลงมากกับไม่จะรูปอุ้งอิง
เลื่อนลงไปอีกอันนี้ฉันบอกฉันแคปเอาไปแล้ว
ก็ยังไปไกลเถอะ
อันที่เธอเห็นฉันแคปไปแล้วพูดลงไปอีกเลิกๆพู มีแต่รูปเธอกับรูปอัน ก่อนหน้านั้นบัดนี้เหลืออีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเลิก
ไปรักของม่วงเขาแล้ว
มาเขียบ
เออมาเขียบลืม
ที่เอาไปเฮ็ดตอนไปเฮ็ด เฮ็ดเบาะใหม่
ฉันก็เปิดเห็นแต่รูป
ดังเลยแล้วพี่น้องห้าแดกดัก
คืออย่างนี้ อัน อ๋อ
เป็นใบ
สวัสดีครับ
โอ้พี่น้องครับสวัสดีครับ
ใส่เสียงได้แล้ววันนี้
ใส่เสียงได้แล้วครับพี่น้อง
อย่างวะ
ต้นสบายดีบ่ต้น
คอยอยู่กลาง
บ่อย่าเป็ดอยู่เฮือนก็ได้
ไป
บ่เฮือนอยู่นี่ ตรงนี้ใช่ไหม บ่
เมื่อกี้พ่อ
ฉันซื้ออันเครื่องอันนั้นไหม
เราบอกว่า
เครื่องปิ้นรูปอะ กับตัวเคลือบอะ12,000เอามาให้เจ้าของทานเส้นให้ FC อะไรบอก มันยามไอ้
ไม่ได้เจอกันเป็นเดือน
เป็นคล้ายๆคล้าย
เพิ่นจำได้ผู้เดียว
gift voucher เขาได้ไหม
อันนี้ก็คือ ยูทูบเบอร์เรานะ
เขาเห็นคือจัง gift voucher ให้ FC นอกจากคนที่มาขอจริงๆถึงจะได้ถ้าไม่ขอคือ
แต่ว่าเสียงดังขึ้นไปเลยก็ไม่ได้โต๊ด
รูปนางแหม
สวัสดีค่ะ
รูปนางที่เขาถ่ายลงในอันนี้เขาบอกที่ถ่ายไว้หรือลงในเพจในอะไรของเขา
ปิ้นออกมาเนี่ย
นี่ปิ้นออกมาเลยค่ะเธอตั้งเส้นปึกก็เคลือบเอาไว้เขา
เดี๋ยว
แต่ก็ซิมีอย่างหนึ่งว่า
แน่นอนวันนี้
ถ้าสิอัน สมมติว่าถ้าเขาจะเอาตรงนั้นเลยถ้าเขาปิ้นตรงนั้นจะไม่ได้เคลือบไหม
ดีใจน้ำด้วย
เข้าใจบอก
ปีสองปี
แล้วก็ปิ้นเคลือบคือหนึ่งเอา FC ไว้นะ
แพงบ่เครื่องมัน
บอเบิด12,000 ไม่หยัง เราก็ต้องทำ
ว่าก็สปอยมันเพิ่งรู้เนาะนางเอกปันปัน
อยู่ได้เป็นอาทิตย์
ตัวน้อยก็
เจนุ่นเจนุ่น
<laughs> มือบ้านนี้
เจนุ่นเจบี
น้อย
เจบีเมื่อ
สูดเข่าประตูปุ่มเลย
บอเราห้องเช่าแล้ว
เต็มต่อย
น่ะศูนย์อยู่ขนาดนั้นน่ะศูนย์อยู่นะแล้วศูนย์อยู่ <laughs> ศูนย์อยู่บ้านเนี่ยเบียร์คันทายกล้องทายอย่างกับบังหมู่บังพวกกายทายเถอะพี่แหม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 นี่นี่นี่
สงสัยแล้วว่าหมาน้อยออกลูกตัวนี้มันมี
บ่ค่อยออก
มีแต่หมาใหญ่ที่ออกลูก
โนเน็ตโนเน็ตหนึ่งน้องน้ำนี่
สดชื่นไหล
โนเน็ต
เจอตัว
นี่แหละผู้หนึ่ง
ปกติมันเจ้านอนแข่งกันบ่แล้วบอก
พออีกมา
ส่วนสีนี่ฮะ
มาเรือน้องนั่นนี่
แต่รูปเธอเอาไหมเนี่ย หมอน รูปเธอสิเอาบอเราจะปิ้นออกมามันสองหรือสามรูปนี่แหละจะปิ้นออกมาแล้ว
เห็นยังก่อน
ซื้อเครื่องปริ้นกับเครื่องเคลือบมาแล้ว12,000เธอก็มีหน้าที่ให้นางเส้นอย่างเดียวสลัดอันนั้นก็ได้ พี่แองก็ได้ พี่แองจีเส้นก็ได้ใครเส้นก็ได้นะแต่ว่าบ่หลายดอก200กว่าใบหนึ่ง
ถ้าบุบับเลยใหญ่กว่านั้นอีก
ใหญ่กว่านั้นอีก
นี่บุ๊บบับนี่บุ๊บบับนี่
ถ้าเป็นตื่นหนาเขาบ่คิดว่าเขาจะตื่นหนาจะ
วันนี้ก็มวนซืนโฮเทลเป็นพิเศษเนี่ยจังหน่อย
งดใช้เสียงครับงดใช้เสียง
เชี่ยวเลยครับติดตามด้วยนะครับ
ก้อยชลินีนี่แล้วกับคนอีกคนแล้วก็น้องอุ๋งอิง
ตอนนี้ให้อุ๋งอิงพักผ่อนขึ้นต้นมะขามไปก่อนครับ
ขึ้นต้นไม้ก็มีแต่ลิงทันที
ต้นมะขามได้ลูก
ที่ขึ้นไปย่างเพิ่นเอามาเตรียมรถมาฝากพ่อโจเพิ่นไหม
เอ้า
พักผ่อนตามอัธยาศัย
เดี๋ยวเด้อ
เพิ่นรอพ่อโจมาฮอดได้นี่
ก็แล้วคลิปนี้ก่อนจะเพชรแจ้ว
อุ้ยไปขืนว่านี่มันแห้ง
แจ้วอยู่ห้องเจ้าของ
เดี๋ยวเจ้าคืนเองบอก
พ่อเอกคือว่า แต่ว่าเราเป็นคนอยู่ดัก
เนี่ยไปอยู่ด่าเขาเองขึ้นบ่ได้
เจ้าอยู่ใส่
เอาอยู่
หอมแปมหอมแปมหอมแปมขึ้นกล้วยเลยจ้ะขึ้นกล้วยเลย
อุ๋งอิงค่ะ
ครับ
อุ๋งอิงครับไปแล้ว
เอานี่พี่น้องอู้สุดยอดเลยมื้อนี้ยูทูบเบอร์มาไหมครับ แต่ละช่องแต่ละหยังครับนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตฝากความพี่น้องไงจักบาทนี่ช่อง
แจ้วแห้งแม่นบอแจ้วแห้งหรือแจ้วน้ำ
เอาเปลี่ยนเป้าหมาย
มีช่องไหนครับ
เฮือนฉันอยู่นี่แหม
JO1
JO1
Official
ความมั่นใจ
อันนี้ครับดาวนี่กับประธานน้อยนะครับนี่เนี่ยอันนี้คือฝากไปแล้วครับช่องไหนที่ยังบ่ฝากงานเข้ามาเลยครับ
ญาติได้แบบนี้ยาอีกได้แบบ
ช่องไหนครับ
ไม่หน่อย ตาสองสันจะได้บ่เศร้า
แห้งเนี่ย
Official
ย่ามเพิ่นให้เว้าแห้งก็เว้าแห้งนี่เป็น
มันต้อง
เพิ่นย่ามเพิ่นบ่ให้เว้าแห้งว่าซั่นนี่
เขาบอกว่าให้ทำยังไงครับ ตัดความอายทิ้งไปเนี่ย
มันบ่ได้ตัดข้อถิ่มซะติซั่นน่ะก็ให้ตัดความอายถิ่มแหม
นี่ครับสุดยอดเลยครับนี่โอ้นี่ช่อง
ตัดว่าความอายมีดเอามานำเนี่ยสิปาดถิ่มเลยนี่มาใครอยากตัดความอายมาเรียงคิวมาฟันข้อถิ่มเลย
อุ้ยอุ้ยตกอุ้ย
จากช่องไหนครับ
ไก่ตำรวจตัวนี้
มาจับแอดมินมาหาครับ
ทำความผิดอย่างน้อย
ช่องไหนก่อนช่องไหนก่อน
ขอหาอีกหน้าที่ครับแอดมินมาหาอีกเป็นตลก
ช่อง โอ้โอ้โอ้จะเรียได้นี่
คนหลาย
ถามมึงหน่อยว่าเชียร์แล้วอยู่ช่องไหน
เงินค่ายาอีก
นี่ออสเตรต้องจะเรียนนี่นาทีที่ได้มาก
มาเด้อพี่น้อง JO1 ผู้ใดฝากช่องเขาเอิ้นเพิ่น
เป็นคนครับ
ทุกคลิปทุกคลิป
ตำรวจมาคุม
เป็นพลครับ
อ๋อบริการพ่อเอกโอ้ทำแคน
ชัดเลยชัดครับ
โอเค
ช่อง
โอเคครับ
นี่อย่างกับฉัน
วันนี้เอาจักแสนจากวันนี้
เจวัน Official ครับ
มีแต่ผู้งาม
อันนี้ช่องยังครับนี่
แชร์แล้วเด้อไปด้วยน้ำเนี่ยไปแจกไปแต่ผู้เดียวไปใส่
อันนี้ช่องยังครับนี่
ช่อง
เมื่อกี้
ผู้น้อยเจ
46กับ 41
วัน Official
ครับผม
ครับผม
อันนี้ช่องยังครับนี่
64ตัวละ3,000ล่าง64
อันนั้นนี่ครับ
บนซื้อ14ตัวละ
E กตัญญู
3,000
JO1 Official อันนี้นะครับ
พ่ออยาก